ดวงของชาว ราศีมังกร ดวงเด่นลาภราชินีมหาเศรษฐีลาภมหาโชคทรัพย์ใหญ่ทำนายว่า ชาวราศีมังกรนะครับท่านมีเกณฑ์ได้ ลาภทรัพย์โชคใหญ่ มีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่ที่แบบอาจจะใหญ่มากๆนะครับดวงลาภการเงินโชคราชินีมหาเศรษฐีทรัพย์ใหญ่ หยิบจับทำอาชีพอะไรทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆใครที่คิดจะขายที่ขายบ้าน หลังใหญ่ๆที่แปลงใหญ่ๆหรือว่าอสังหาทรัพย์ใหญ่ๆขายโรงแรมขายตึก ขายอสังหาที่มันใหญ่ๆทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จใดไม่ช้านี้นะครับใครที่ คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆลาภทรัพย์โชคใหญ่ หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้หรืออาจจะได้มากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับดวงลาภทรัพย์ราชินีมหาโชค ท่านอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ เป็นดวงลาภทรัพย์ที่เปิดแบบโชคใหญ่ๆ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่แบบ อลังการ นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนที่เป็นโชคใหญ่ทรัพย์ใหญ่การเงินก้อนใหญ่ ไม่แน่นะครับโดยแบบนี้ท่านอาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะงานที่ท่านที่จะทำเนี่ยถ้าท่านมีธุรกิจอะไรทำอยู่ทำนายว่าการเงินท่านมีเกณฑ์ที่จะดีนะครับนะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะใครที่ ขายรถขายบ้านทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครที่จะไปทำสินเชื่อทำนายว่าสินเชื่อท่านก็จะผ่านนะครับเกณฑ์การเงินการงานเข้าดีครอบครัวมีความสุขการเงินไหลเข้าดีใครที่ทำงานประจำทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ เงินเดือนขึ้นอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่จะไปหางานใหม่ย้ายงานใหม่ทำนายว่าท่านจะไปเจองานใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้เงินเยอะกว่าเดิมตำแหน่งใหญ่โตกว่าเดิมท่านจะมีข่าวดีเรื่องการเงินก้อนใหญ่ทรัพย์โชคใหญ่ เข้าเต็มๆสำหรับชาวราศีมังกร ท่านอาจจะสมหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ที่ท่านรอคอยเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการเงินอะไรก็ตาม ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จดวงการเงินการงานไหลเข้าดีอาจจะมีการงานเข้ามาแบบอาจจะทำไม่ทันเลยก็เป็นได้ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่เปลี่ยนชีวิต กระทันหัน อาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่เป็นเศรษฐีโชคใหญ่ ก็เป็นได้นะครับจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะชาวราศีมังกรนะครับในช่วงวันที่1ถึง15 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับใครที่ต้องเดินทางไกลนะครับนะไปติดต่อเรื่องงานต่างๆใครที่จะเดินทางต่างประเทศทำนายว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องของงานต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีมังกรในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีดวงได้เป็นเศรษฐีใหม่ กันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีมังกรนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มา อยากจะบอกว่า ดวงชาวราศีมังกรนะครับท่าน มีดวงที่แบบการเงินเนี่ย ลาภใหญ่ ขึ้นมาเนี่ยนะครับเรียกว่าสุดยอดเลยนะเรียกว่าสุดยอดดวงลาภการเงินโชคใหญ่เลยนะครับนะฮะ เรามาดูกันที่ไพ่เด่นใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่เด่นใบแรกนะครับของชาว ราศีมังกรนะครับ ก็คือไพ่ ราชินีถือเหรียญ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับหมายถึง ลาภทรัพย์โชคใหญ่มีทั้ง การเงินที่เข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่มีทั้งอำนาจวาสนาบารมีมาพร้อมๆกันนะครับเรียกว่า ไม่ว่าจะหยิบจับทำชิปอะไรนะครับถือว่าการเงินก็จะเข้าดีและก็อาจจะเป็นการเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆด้วยนะ เด่นลาภทรัพย์ใหญ่นะครับดุจดังราชินีโชคลาภทรัพย์เศรษฐีมหาลาภเลยนะถือว่าเป็นดวงลาภเศรษฐีมหาลาภราชินีโชคใหญ่นะครับ การเงินก้อนใหญ่ใครที่ ทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับที่คาดหวังเรื่องของการเงินอยู่นะครับ ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จ การเงินเข้าดีนะครับโชคลาภลาภลอยมาเต็มนะไปไหนมาไหนมีคนเกรงใจนั่นก็แสดงว่าท่านก็จะมีลาภการเงินเข้ามาก้อนใหญ่มีคนเกรงใจท่านนะฮะจนมีแบบว่า รู้สึกว่าท่านเนี่ยจะดูไฮโซขึ้นมาเลยนะดูเป็นเศรษฐีขึ้นมาเลยนะครับเศรษฐีราชินีโชคใหญ่นะครับไพ่ใบนี้นะ งานที่เกี่ยวกับพวกการเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยอาจารย์ทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จใครที่จะไปพูดคุยเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะและดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงลาภทรัพย์การเงินที่แบบ เข้าไม่ขาดเลยนะจะมีคนมาหยิบยื่นการเงินแบบ ง่ายๆอะไรแบบนี้นะอันนี้คำทำนายของไพ่นะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่9เหรียญโอ้โหอันนี้เชื่อมโยงกันเลยนะครับตำแหน่งนี้นะไพ่9เหรียญนะครับหมายถึงลาภทรัพย์โชคใหญ่อีกเหมือนกัน ใครที่มี โปรเจกต์นะครับที่อยากจะได้ บ้านได้รถนะครับที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่าท่านจะได้ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะ มีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่ ที่แบบว่าใหญ่มากๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นดวงสุดยอดลาภเศรษฐีราชินีโชคใหญ่นะครับอันนี้นะขึ้นมาสุดยอดเลยนะ ใครที่จะขายรถหรือว่ามีธุรกิจที่จะขายรถนะครับนะมีธุรกิจอะไรก็ตามที่ว่าจะทำที่เกี่ยวกับพวกยานพาหนะอะไรพวกนี้ทำนายว่าขายได้นะครับการเงินเข้าดีนะ ใครที่มีบ้านหลังใหญ่ๆ นะครับที่อยากจะได้อยากจะขายอยากจะซื้อทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จสมหวังในการเงินก้อนใหญ่ที่เกี่ยวกับพวกการขายบ้านต่างๆนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปอันนี้สุดยอดนะครับเป็นไพ่10เหรียญ สุดยอดดวงการเงินมากๆครับอันนี้ไพ่ใบนี้และอยู่ในตำแหน่งที่เชื่อมโยงกันด้วย ทั้งไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับไพ่9เหรียญและไพ่10เหรียญไพ่10เหรียญเนี่ยหมายถึงถ้าตามความหมายของไพ่เขาเลยนะครับก็คือ ความหมายนี่ก็คือทรัพย์อสังหาที่ดินบ้านตึก อะไรพวกนี้นะใครที่เป็นนายหน้าอยู่ นะครับใครที่มีอาชีพเป็นนายหน้าเป็นตัวกลางที่จะประสานงานในการซื้อการขาย ทำนายว่าท่านจะได้ขายได้เงินที่เกี่ยวกับนายหน้าที่จะได้มาจากการขายที่ขายบ้านอสังหาทรัพย์ใหญ่นะครับหรือใครที่เป็นเจ้าของที่เจ้าของบ้านเจ้าของอสังหาอยู่แล้วที่คิดจะขายทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้จะขายได้ในไม่ช้านี้โดยเฉพาะท่านที่มีอสังหา มีที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับมีบ้านหลังใหญ่ๆมีตึกหลายๆห้องอะไรอย่างเงี้ยมีกิจการที่มันใหญ่ๆหน่อยที่คิดจะขาย ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ขายในไม่ช้านี้มีเกณฑ์ได้เงินจากอสังหาในไม่ช้านี้นะครับ ไพ่10เหรียญเนี่ยหมายถึงคูณ10เลย นะครับ ก็แสดงว่าเนี่ยมีไพ่ราชินีด้วยราชินีเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักล้าน นะคูณ10ก็เป็นหลัก10ล้านไม่แน่ครับชาวราศี มังกรนะท่านใดที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับ โชคลาภก้อนใหญ่ๆหลักแสนหลักล้านหลัก10ล้านท่านกินอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่อาจจะได้โชคทรัพย์ใหญ่นะครับแบบที่มันดูใหญ่มากๆเลยนะวันนี้เพราะว่าไพ่เนี่ยการเงินเนี่ยขึ้นมาแบบอลังการมากเลยนะครับเรียกว่าอาจจะแบบเป็นดวงที่ เปลี่ยนชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับอันเนี้ย นะถ้าได้ไพ่ราชินีเนี่ยราชินีถือเหรียญเนี่ย9เหรียญ10เหรียญเนี่ยสุดยอดครับ ดูแบบนี้นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้โชคแบบลาภลอยที่แบบ ใหญ่มากๆนะใครที่คาดหวังนะครับเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยทำนายว่าท่านมีสิทธิ์ที่มีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้นะถ้าใครมีช่องทางมากกว่านี้ท่านอาจจะได้มากกว่านี้ก็เป็นได้นะครับนะทำนายว่าท่านจะได้ นะครับทำนายว่าท่านอาจจะมีได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับ ไม่แน่นะครับดวงลาภใหญ่ขนาดนี้ชาวราศีมังกรท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับดวงลาภทรัพย์ราชินีโชคเศรษฐีมหาลาภนะแบบนี้นะ สุดยอดเลยครับ ไพ่เหรียญใบต่อไปนะครับก็คือไพ่2เหรียญ ไพ่2เหรียญนะครับตรงนี้เนี่ยความหมายของไพ่ก็คือการโอน นะ การหมุนไปหมุนมาเรื่องของการเงินต่างๆเรื่องของทรัพย์สินที่เป็น สินเชื่อ ทำนายว่าชาวราศี มังกรนะครับใครที่จะไปทำสินเชื่อนะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเงินสดสินเชื่อซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่าจะได้ ทำนายว่าสินเชื่อท่านก็จะผ่านนะครับใครที่ มีโครงการใหญ่ๆมีบ้านเป็นโครงการใหญ่ๆนะครับแล้ว มีลูกค้าเนี่ยต้องไปกู้แบงก์ไปทำสินเชื่อต่างๆทำนายว่าท่านก็จะมีเกณฑ์ได้ มีลูกค้าที่ทำสินเชื่อกับท่านเนี่ย ได้สินเชื่อผ่านนะครับมีการโอนเป็นชื่อลูกค้าอะไรแบบนี้ได้นะอันนี้มีเกณฑ์การโอนที่เข้าด้วยลาภทรัพย์มรดกอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะขึ้นมานะใครที่กำลังรอโอนที่รอโอนบ้านอะไรอยู่เนี่ยทำนายว่าจะได้โอนเลยนะครับใครที่มีหนี้มีสินอยู่ทำนายว่าท่านจะหมดหนี้หมดสิน นะครับนะมีเงินก้อนใหญ่อาจจะมีเงินก้อนใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับนอกเหนือจากไพ่2เหรียญแล้วนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ ที่หมดพันธะเรื่องของหนี้สินเนี่ยก็จะมีไพ่10ถ้วยขึ้นมาด้วย ไพ่10ถ้วยนะครับจะเป็นไพ่ครอบครัวมีความสุข เติมเต็ม ในเรื่องของการเงินต่างๆนะครับความหมายของไพ่เนี่ยครอบครัวมีความสุขแสดงว่าชาวราศี มังกรนะครับท่านอาจจะ ได้ลาภทรัพย์ใหญ่มาปลดหนี้ปลดสินนะครับครอบครัวมีความสุขแบบนี้เลยนะครับ ดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงที่สุดยอดเรื่องการเงินเพราะว่าไพ่หลักเนี่ยนะครับ3ใบเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเรื่องของลาภใหญ่การเงินก้อนใหญ่นะครับ ใครที่ นะคาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะที่ดงที่ดินจะขายแปลงใหญ่ๆขายตึกขายคอนโดขายธุรกิจใหญ่ๆมีเกณฑ์ที่อาจจะได้สูงมากหรือว่าอาจจะเป็นลาภลอยเลยก็เป็นได้นะครับใครที่ไม่ได้มีธุรกิจใหญ่ๆโตท่านอาจจะได้ลาภลอยอะไรบางอย่างเข้ามานะโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่อาจจะมีเข้ามาทำให้ท่านเนี่ยนะครับพลิกฟื้นพลิกชะตานะครับนะทำให้ท่านเนี่ยการเงินก็อาจจะดีขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า มีไพ่ใบหนึ่งน่าสนใจ นะครับที่เป็นตำแหน่งเชื่อมโยงกันก็คือไพ่ Temperance นะครับหรือว่าคนเทน้ำกลับไปกลับมา ตรงนี้นะครับก็จะหมายถึง การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ชาวราศีมังกรนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ย้ายที่อยู่อาศัยหรือไปดูที่อยู่อาศัยเพิ่มเติม นะ มีการเงินเข้ามาก้อนใหญ่นะครับอาจจะไปดูสาขาธุรกิจใหม่ๆใครที่คิดจะเปิดธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเติมธุรกิจใหม่ๆทำนายว่าท่านจะไปเจอทำเลที่ดี นะครับทำให้การเงินเนี่ยเข้ามาดีนะครับ ใครที่คิดจะย้ายงาน นะใครที่ทำงานประจำคิดจะย้ายงานทำนายว่าท่านจะได้ย้ายงานไปเจองานที่ดีกว่าเดิมการเงินดีกว่าเดิมนะครับนะ ดวงของชาวราศีมังกรนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ย้ายที่อยู่อาศัยนะครับไปอยู่ในที่อยู่อาศัยที่ดีกว่าเดิมนะครับเจ้าที่เจ้าทางก็เสริมโชคลาภกับท่านด้วยนะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นใครที่เป็นดวงตกๆอะไรมาก่อนนี้นะครับ ดวงท่านก็จะเป็นดวงในทิศทางที่มันปรับเปลี่ยนและดีขึ้นนะการเงินการทองต่างๆนะครับก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะเดินทางไปต่างจังหวัดไกลหรือว่าใครที่มีธุระที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินต้องเดินทางทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ ดวงลาภทรัพย์ใหญ่เข้าเต็มๆเลยแบบนี้นะถือว่าเป็นดวงที่สุดยอดนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ สองดาบ ไพ่สองดาบหมายถึงการเซ็นสัญญานะครับ การเซ็นสัญญา นะใครที่ต้องไปเซ็นสัญญาติดต่อเรื่องงานนะครับเพื่อที่จะทำงานต่างๆทำนายว่าการเงินดีสัญญาที่ท่านทำก็จะส่งผลให้ท่านมีการเงินดีนะครับ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับพวกการออกสื่อโซเชียลด้านคอมพิวเตอร์ อะไรต่างๆนะครับทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จ นะครับ สมหวังมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทุกๆสารทิศนะครับงานที่ต้องไปออกจอออกสื่อนะครับวิทยุโทรทัศน์ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ งานด้านไอทีงานด้านการสื่อสารงานด้านเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือร้านโทรศัพท์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ ไพ่เหรียญใบต่อไปนะครับคือไพ่ เด็กถือไม้เท้าไพ่เด็กถือไม้เท้านะครับหมายถึงข่าวดี นะครับ หมายถึงข่าวดีที่ รอคอยโดยเฉพาะเรื่องของการเงินที่ท่านรอคอยเอาไว้ ท่านมีเกณฑ์อาจจะได้ในไม่ช้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับเรื่องธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะได้เงินเดือนขึ้นได้เงินพิเศษได้เงินคอมมิชชั่น นะครับทำนายว่าท่านจะได้ประสบความสำเร็จนะใครที่รอคอยธุรกิจอะไรบางอย่างรอเงินจากธุรกิจอะไรบางอย่างทำนายว่าท่านก็จะได้นะครับท่านจะมีข่าวดีเรื่องการเงินในไม่ช้านี้ท่านอาจจะมีข่าวดีเรื่องการเงินจาก เพื่อนสนิทหรือว่าญาติพี่น้องของท่านด้วยถ้าใครมีลูกหนี้นะครับเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนสนิททำนายว่าท่านอาจจะได้เงินคืนในไม่ช้านี้นะครับ โชคลาภทรัพย์ใหญ่ที่รอคอยคาดหวังไว้มีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ เจ็ดไม้เท้านะครับไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับหมายถึงงานที่เกี่ยวกับการพูดงานสอนงานวิทยากรนะครับงานที่ต้องใช้คำพูดไปสอนคนเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์ ทำนายว่าการเงินดีนะครับใครที่มีธุรกิจและอยากจะทำโปรโมชั่นต่างๆถ้าท่านทำโปรโมชั่นต่างๆทำนายว่ากิจการการงานการค้าท่านจะดีค้าขายจะดีนะครับ หรือใครเนี่ยนะครับที่คิดจะลดราคาขออภัยลดราคาในการขายสินค้าบางอย่างทำนายว่าสินค้าก็จะออกเร็วขายได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นจะทรัพย์เล็กทรัพย์ใหญ่นะครับนะการเงินก็เล็กก็ใหญ่ ถ้าทำโปรโมชั่นลดมานิดหน่อยท่านจะขายได้ขายได้เร็วนะครับธุรกิจก็จะ เรียกว่าอะไรการเงินหมุนเข้าไม่ขาดการเงินมีเข้าไม่ขาดเลยนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ เจ็ดถ้วยนะครับไพ่เจ็ดถ้วยนะครับหมายถึงความมีเสน่ห์ ก็ทำนายว่าชาวราศี มังกรนะครับท่านก็จะมีเสน่ห์ในเรื่องของการเงินนะครับ ไปไหนมาไหนก็ มีคนนิยมชมชอบเรียกว่ามีเสน่ห์เมตตามหานิยมผู้เจรจาเรื่องการเงินมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับท่านอาจจะได้ของขวัญของฝาก นะจากคนที่เข้ามาพูดคุยกับท่านนะครับท่านจะได้ของขวัญของฝากนะครับที่เป็นพวก ขนม นะครับ ของขวัญของฝากที่เป็นเครื่องประดับแฟชั่นต่างๆกระเป๋า นะครับกำไลสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยนะครับ และดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่เวลาที่จะติดต่อเจรจาเรื่องของการเงินการงานต่างๆมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงเพราะท่านมีเสน่ห์นะครับนะอันนี้ใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการขาย เครื่องใช้แฟชั่นต่างๆนะครับนะเครื่องประดับแฟชั่นต่างๆนะ แสดงว่าการเงินดีนะครับกระเป๋านาฬิกาสร้อยคอสร้อยข้อมือหรืออาจจะเป็นร้าน gift shop ทำนายว่าการเงินดีเลยนะครับ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการได้เงินคอมมิชชั่นเนี่ยอันนี้ถือว่าจะดีมากเพราะว่าวันนี้นะครับไพ่ราชินี เศรษฐีรวยทรัพย์ขึ้นมาเนี่ยถือว่า ทางงานที่เกี่ยวกับพวกประสานงานงานการพูดต่างๆเนี่ยทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับ เป็นดวงลาภทรัพย์ราชินีเศรษฐีโชคมหาลาภนะครับมีเกณฑ์ได้จับลาภทรัพย์โชคใหญ่ นะ ดวงสุดยอดนะครับวันนี้ชาวราศีมังกรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับ ชาวราศีมังกรนะครับถ้าจะมีข้อเสียเนี่ย ก็จะเป็นข้อเสียในเรื่องของ การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลยนะเพราะวันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มาเนี่ย ไพ่ของชาวราศีมังกรนะครับเป็นไพ่ที่ เด่นไพ่ดีเกือบทั้งหมดเลย นะครับเกือบทั้งหมดเลยนะเป็นไพ่ที่ดีเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีข้อเสียนิดเดียวเองนะครับนะข้อเสียก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการซ่อมแซมบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับนะเกี่ยวกับพวก ระบบทำความเย็นนะครับนะอะไรแบบนี้ เกี่ยวกับ อุปกรณ์วิทยุหรือว่าโทรศัพท์เสียหายเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเลยนะครับถือว่า นิดเดียวนะครับอาจจะมีปากเสียงในเรื่องของการเงินบ้างกับคนรักบ้างแต่เป็นแบบเล็กน้อยมากๆนิดเดียวเลยนะครับวันนี้คือถือว่าไพ่เสียเรื่องการเงินเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีมังกร ดวงเด่นลาภราชินีมหาเศรษฐีลาภมหาโชคทรัพย์ใหญ่ทำนายว่า ชาวราศีมังกรนะครับท่านมีเกณฑ์ได้ ลาภทรัพย์โชคใหญ่ มีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่ที่แบบอาจจะใหญ่มากๆนะครับดวงลาภการเงินโชคราชินีมหาเศรษฐีทรัพย์ใหญ่ หยิบจับทำอาชีพอะไรทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆใครที่คิดจะขายที่ขายบ้าน หลังใหญ่ๆที่แปลงใหญ่ๆหรือว่าอสังหาทรัพย์ใหญ่ๆขายโรงแรมขายตึก ขายอสังหาที่มันใหญ่ๆทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จใดไม่ช้านี้นะครับใครที่ คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆลาภทรัพย์โชคใหญ่ หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์จะได้หรืออาจจะได้มากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับดวงลาภทรัพย์ราชินีมหาโชค ท่านอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ เป็นดวงลาภทรัพย์ที่เปิดแบบโชคใหญ่ๆ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่แบบ อลังการ นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนที่เป็นโชคใหญ่ทรัพย์ใหญ่การเงินก้อนใหญ่ ไม่แน่นะครับโดยแบบนี้ท่านอาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะงานที่ท่านที่จะทำเนี่ยถ้าท่านมีธุรกิจอะไรทำอยู่ทำนายว่าการเงินท่านมีเกณฑ์ที่จะดีนะครับนะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะใครที่ ขายรถขายบ้านทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครที่จะไปทำสินเชื่อทำนายว่าสินเชื่อท่านก็จะผ่านนะครับเกณฑ์การเงินการงานเข้าดีครอบครัวมีความสุขการเงินไหลเข้าดีใครที่ทำงานประจำทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ เงินเดือนขึ้นอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่จะไปหางานใหม่ย้ายงานใหม่ทำนายว่าท่านจะไปเจองานใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้เงินเยอะกว่าเดิมตำแหน่งใหญ่โตกว่าเดิมงานที่ต้องไปออกสื่อโซเชียลออกทีวีออกโทรทัศน์ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์งานที่เกี่ยวกับโทรศัพท์อุปกรณ์โทรศัพท์ร้านขายโทรศัพท์ ทำนายว่าการเงินดีงานด้าน graphic design ทำนายว่าการเงินดี งานที่เกี่ยวกับการที่เป็นครีเอทีฟทำนายว่าการเงินดีท่านจะมีข่าวดีเรื่องการเงินก้อนใหญ่ทรัพย์โชคใหญ่ เข้าเต็มๆสำหรับชาวราศีมังกร ท่านอาจจะสมหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ที่ท่านรอคอยเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการเงินอะไรก็ตาม ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จดวงการเงินการงานไหลเข้าดีอาจจะมีการงานเข้ามาแบบอาจจะทำไม่ทันเลยก็เป็นได้ใครที่ทำงานเป็นนายหน้าทำนายว่าการเงินดีใครที่ต้องไปติดต่อเจรจาเรื่องของการเงินที่เกี่ยวกับการประสานงานต่างๆทำนายว่าการเงินดีงานที่เกี่ยวกับการพูดการสอนงานที่เป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีประสบความสำเร็จ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ของใช้ที่เป็นเครื่องประดับแฟชั่นอัญมณีต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ กระเป๋า นาฬิกาทำนายว่าการเงินดีดวงสุดยอดโชคลาภราชินีทรัพย์ราชินีมหาโชคใหญ่ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่เปลี่ยนชีวิต กระทันหัน อาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่เป็นเศรษฐีโชคใหญ่ ก็เป็นได้นะครับจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะชาวราศีมังกรนะครับในช่วงวันที่1ถึง15 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับใครที่ต้องเดินทางไกลนะครับนะไปติดต่อเรื่องงานต่างๆใครที่จะเดินทางต่างประเทศทำนายว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องของงานต่างประเทศนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีมังกรนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่ลักษมี ไหว้ขอพรกับพระแม่ธรณี ไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีมังกรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันก็ขอให้นะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ